สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เปิดคอร์ส Kinesio at Home นะครับผม เป็นคอร์ส Kinesio Basics ที่ทุกท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในการใช้เทป Kinesio เพื่อบำบัดอาการตัวเองได้นะครับ ในคอร์สนี้ทาง Kinesio Thailand เราได้หยิบเทคนิคที่น่าจะได้ใช้บ่อยที่สุดนะครับของเคสนักกีฬานะครับ หรือว่าคนที่รักการออกกำลังกาย หรือว่ามีการปวดเมื่อยอาการต่างๆ อยู่ทางบ้าน ให้ทุกท่านได้เอาไปใช้ได้ง่ายนะครับ สามารถติดให้ผู้อื่นได้ไว แม่นยำ และมีประสิทธิภาพนะครับ เราจะหยิบเทคนิคหลักๆ มาประมาณ สี่ถึงห้า เทคนิค ให้ทุกท่านได้เรียนรู้กับคลิปนี้นะครับนะฮะแล้วทุกท่านที่เข้ามานะครับก็จะได้รับเทป Kinesio Classic นะครับสองม้วนนะครับ พร้อมกับคู่มือนะครับ แล้วก็ Access ในการเข้าไปดูวิดีโอการสอนออนไลน์ พร้อมการบ้านรายอาทิตย์นะครับที่ทุกท่านต้องทำและส่งมาให้ทีมงานเราไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามหรือว่าอัดวิดีโอเทคนิคการติดมา และเราก็จะให้ certificate ทุกท่านนะครับ ถือว่าท่านได้ผ่านหลักสูตร Kinesio Basics นะครับ เมื่อจบคอร์สการเรียนนี้นะครับผม ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามานะครับ ใครอยากรู้ว่าเทป Kinesio ติดด้วยวิธีที่ถูกต้องที่มีผลลัพธ์ชัดเจนจริงๆนะครับ ติดยังไงนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ใครที่อยากรู้นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับผม และเดี๋ยวเราเจอกันบนคอร์สออนไลน์นี้ครับ สวัสดีครับผม